ก็ไปเอาบุญด้วยกันนะคะวัน
ใช
ค่ะ
นี้
่อ๋
สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดาวกกอกนะ
อ
เห็นไหมที่จอดอยู่สะพานน่ะเนาะโอ้
คะ
เออ
สงสารเลยผมนะ
โอเคไหมลุงจิมมี่เนาะ
โอ้ยผมไปส่งอาหาร
ถ้าถ้าเพิ่นมีสามล้อคันนี้โอเคมากเลยเนาะ
พระอาจารย์เพื่อจะสตาร์ทติด
โอเคโอเค
อืม
เพื่อจะหมุนเต๊กเต๊กเต๊ก
ตึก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 
ไม่พอดีได้ใส่ของไปด้วยแล้วก็เอ่อมีพระที่นั่งมาด้วยกันได้
แม่ผู้ใหญ่ดีใจมากเลยค่ะ วันนี้นะกัปตัน ดีใจแล้วปลื้มใจที่จะได้ทำบุญแบบ
อ๋อบุญใหญ่นะนี่บุญใหญ่นะนี่
นี้มากๆเลย ค่าบุญใหญ่แล้วก็ FC ก็ได้บุญใหญ่เหมือนกับเราด้วยนะคะ
อืมใช่
เราก็พากันไปถวายนะคะ
รถสามล้อจักคัน
หนึ่งคันค่ะ
บ่อัน อันอ๋อเพิ่นเอามาสามคันบ่เมื่อวานนี่
โอ้
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนา
โอ้
เออไม่รู้ถ้าก็ไม่รู้แล้ว
ะ
ย
แล้วแล้วไปนะ
โอ้ย
อืม
เออก็คันสีแดง
คันคันเมื่อวานนี่มอบให้พระแต่ว่าแม่ผู้ใหญ่เป็น
ไม่ต้องเอ่ย
รับตัวแทนรับแทนเมื่อวานนี้
ผู้รับแทน
เป็นตัวแทนรับแทน
อ่า
แต่ว่าจริงๆเราจะมอบให้พระอยู่แล้วล่ะค่ะ
อืม แต่เราก็เอามาลองมาใส่
อืม และ
มาลองขับลองดู
น้ำมัน ใส่น้ำมัน
แล้วเราจะถวายวัดไหนจ๊ะแม่
วัดภูหลวงค่ะเพราะว่า
อ๋อ
วัดภูหลวงภูหลวง
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเพื่อนมีรถไถเดินตามที่เก่าๆแล้วไง
รถ
เพราะว่าเพิ่นไกล
ก็เลย
รถแท็กอีแท็ก
เนาะเพิ่นไกลเนาะ
ใช่ไกลนู่นค่ะ
ต้องมาบิณฑบาตแต่เช้าก็เดินมาก็ไกล
จ้าไกลมาก
ขี่รถไถนะก็คันนั้นก็กว่าจะสตาร์ทได้นี่ก็ลำบากมากเลยนะ
โอ้กว่าจะติดได้ก็ลำบากนะคะลำบากจริง
อืม
ๆ ค่ะ
นั่นแหละอ๋อโอ้
นี่นะคะ
เราก็เลยเป็นห่วง
ก็สาธุด้วยแล้ว
คือรถสามล้อ
เ
สาธุ
วันนี้
พื่อนมี
แล้วก็ไป
จะไป
สามล้ออู้
เอาบุญก้อนใหญ่วันนี้นะแม่ผู้ใหญ่ว่าแล้ว
วันนี้จะทำบุญใหญ่
ค่ะใช่บุญ
แล้วจะชวนยู
ค่ะไปถวาย
ก้อนใหญ่เลย
ทูบเบอร์ไปด้วยกันนะคะ
สามล้อเนาะ
ค่ะ
อ๋อแจ๋วเลย
ค่ะรอทนายมาอีกทีถ้าอัปเดตคร่าวๆก็เท่านี้เนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวเราก็จะไปทำบุญด้วยกันมอบรถให้
ก็คือ
มาก่อนนะทนาย
วัดภูหลวง พระ
ค่ะ
สวัสดีนะคะทั้งหกท่านนะคะไป
อาจารย์สมบัติค่ะ
จ้า
ทำบุญด้วยกันเนาะ
มาก่อนเนาะเดี๋ยวจะไปมอบให้ทนายไปด้วย แล้วก็
ทนายไปด้วยเพื่อจะได้เป็นหลักฐานไงคะเนาะหลายๆคน
ยูทูบเบอร์ก็ไปทุกคนหลาย
ใช่
ๆ ตานะคะ ว่าไปมอบให้พระอาจารย์สมบัติภูหลวงค่ะ
อนุโมทนาสาบุญสาธุสาธุ
จ้าจ้า
วันนี้จะมีการอ่าทำบุญเนาะ
ทำบุญทำบุญค่ะทำบุญ
ทำบุญทำบุญเนาะจะมอบรถสามล้อที่ได้
ดีใจมากๆและได้ทำบุญวันนี้นะคะ
ที่ผู้ใหญ่ได้รับมอบมาเมื่อวานเนาะครับเนาะจะไปถวายวัดนะครับผมสวัสดีครับ
แม่ตกลงเจ้าของเขาเขาให้เอ่ยนามไหม
อืม
เจ้าของเขาเนี่ยไม่ได้เอ่ยใช่ไหม
เอ้ยนาม
เขาให้เอ่ยไหม
เอ้ยเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อคุณอะไรครับ
คุณนรินทร์นะคะ อยู่นอร์เวย์ค่ะ
คุณน
ตอบได้เลยค่ะว่าคุณนรินทร์
นอร์เวย์ แล้วก็โทรมาแล้วว่ารถคันนี้นะมอบให้วัด ถวายวัดนะ
โทรมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถวายวัด
ถวายวัดเอ่อภูหลวงเลยนะคะ
โอ้โห ผมคิงลุกเลย
ค่ะ
เพราะว่า
เราก็จะได้บุญก้อนใหญ่กันเนาะ
เพราะว่าเท่าที่ผมไปส่งอาหารรถเพื่อนรถอีแต๊กจะจอดอยู่ตรงสะพาน
อืมฟังลุงจิมมี่พูดเลย
อืมอืมฟังว่าลุงจิมมี่เห็นเนาะ
เออ เวลาสตาร์ทนี่โอ้ต้องถอดผ้าคลุมออกหมดเลยนะเพราะว่า
โอ้ย ใช่เพราะว่าติดติดเครื่อง
ไม่งั้นมันจะเออมันมีความลำบากใน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
การปั่นเครื่องมันนะ
ไม่เพราะว่ารถรถไถมัน
จะพัน ผ้าจีวรใช่ไหม
โอ้หมุนอย่างนี้แหละอึกอึกอึก
รุ่นเก่าแล้วค่ะ
อ่าลุงลุงจิมมี่เคย
แล้วก็ แล้วก็องค์หนึ่งองค์องค์เล็กๆนั่น
อืม
เพิ่นไปนั่งอยู่ตรงไม้กระดานในรถน่ะนะโอ
อ๋อค่ะ
ที่ไม่มีฝาข้างเลย
้ย เนี่ย
แบบไม่มีฝาข้างนะ
ไม่มีฝาข้างเลยนะ
ไม่มีอะไรเกาะ
คะแบบ
นะ
เลยจับ
ใช่ค่ะเรา
ใช่ ถ้าถ้าลงไอ้รถนะไปโตนหลุมเนี่ย สงสัย ต้องกลัวบาดจะตกนะคะต้องกอดไว้นะ
ใช่มันก็คว่ำเนาะบาทก็
และ
ใช่
คว่ำหมด
และตอนตอนตอนเลี้ยวกลับนะ
อืม
รถอีแต๊กมันมีมันยาวเนาะ
ครับ
ตรงสะพานน่ะมันลำบากมากเลย
อ๋อใช่ค่ะงะยากมาก
ตอนนี้ถ้าได้ได้คันนี้ หลวงพ่อองค์ที่นั่งท้ายนะก็อยู่อยู่ในกระบะแล้วตอนนี้นะ
ใช่ ไม่ต้องกลัวอะไรหล่นแล้วเนาะ
อาหาร โอ้พอดีเลยมันเหมาะเลย
อ๋อเหมาะมากเลยนะคะสาธุสาธุนะคะ
เหมาะมากเลย เนาะใช่จริง ๆ สาธุสาธุด้วย
ค่ะสาธุ
กับ FC นะคะ ที่จะเอ่อมอบรถให้พระอาจารย์นะคือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเลยค่ะแม่ผู้ใหญ่ยินดีมาก ๆ ค่ะที่ได้รับนะคะ
ต่อไปก็เหมือนเดิม
อ่ารถไอ้สามล้อไว้ให้พระอาจารย์นะคะ
นิกเอ้ยอะไรลูก
แต่ว่ามีความสะดวกสบายเกิดขึ้นเนาะ
ค่ะอำนวยความสะดวกให้พระอาจารย์แล้วก็ลูก
หืม
อืม
ลูกบ้านแม่ผู้ใหญ่ด้วยนะ
ใช่
ก็ถ้าไปวัดก็ขาดเรืออะไรก็เอารถสามล้อมาขนเอาเลยคราวนี้เนาะ
อืมนี่เอ้ยนี่เอ้ยนี่
อ๋อนิก
เหลือง
เอ้ยนี่เอ้ย
นิก
เฮ้ย
เหลือง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้
นิกไล่แขกแล้วตอนนี้
ติดเหลือง
รอรอทนายมาก็ไปมอบพร้อมกันเลยค่ะไปส่ง
ผมโอเคครับ
อ๋อทนายจะมาวันนี้เนาะ
มาค่ะมา
เอาไปมอบให้กับพระอาจารย์นะครับ
นิก
โอ้ผมนึกว่าเสียงพี่เสนเหมือนเสียงพี่เสนเลย
ฮะ นึกว่าพี่เสนมา
นึกว่าพี่เสนมาเสียงหมอหนุ่มนี่เอง
เสียงเสียงแม่ผู้ใหญ่นี่ว่าจะหายมันยิ่งหนักกว่าเดิมเนาะ
ไม่หายค่ะ ไม่หายหรอก
เดี๋ยวขออนุญาตลง
เสียงสงสัยจะเป็นแบบนี้เลย
ไม่ได้ไป อยู่ด้วยของ
แดดร้อนจังเนาะ
แดดก็ร้อนค่ะวันนี้
แดดร้อนแท้ๆเพิ่งได้มันนี่นะแดดร้อนมาก
อ้าวยานิกแล้วก็จู้ละได้ปะนี้
ก็พอเหรอเด
โจเอ้ย โจเอ้ยเอาเสียงลงหน่อยสิลูก
เสียงเสียงลง
โจ ยังไม่เสร็จนะอ่าอาเสียงของเจ้านะ
ๆอ้าวมาไม่ทันเหรอคะ
เหรอคะคุณอนุวัฒน์
เอาลงหน่อยจ้า
คืออะไรครับผม
เคลียร์เคลียร์ไม่เป็นไรแต่เอาเสียงลงก่อน
ถามแม่ผู้ใหญ่ค่ะ
ถามอะไรจ๊ะ
นี่ลุงมานามาไม่ทัน
โอ้
ฮะยังไม่รู้เรื่องเลยครับผมคืออะไรอ๋อเข้าไปดูในคลิปผมเลยครับ
ได้เลยคะ
อ้า
กาแฟอะไร
ในช่องโมนาเนาะ
ลงเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
ลงเรียบร้อยแล้วครับ
ทำไมเร็วขนาดนี้
โอ้ไวมากเลย
ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะกับตัน
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
อ๋อครับผมเรื่องที่ดินใช่ไหมครับเรื่องอะไรครับผม
เรื่องที่ดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
ช่วยอัพให้หน่อยครับผมอัปเดตให้หน่อยช้าๆครับผม
อัพ อัปเดต
ก็
ให้แม่ดากกอกๆ
เดี๋ยวผมเอา
คุณ
ด้วยนะ
เอาให้
อนุวัฒน์บอกเลย
คะ